The law say so. One's down. Now, go shoot that lock. Don't concern you. Let's go! Breath, boy. You shoot a prisoner in a cage? Law finds me, they'll get an earful about you. Better believe it.
ฮัลโหลสวัสดีครับ เจอกลุ่มโจรมาปล้นนักโทษนะครับ ชิงตัวนักโทษระหว่างทาง จะได้มาช่วยเจ้าหน้าที่ ตำรวจไม่ทันนะครับ โดนโจรรุมยิงตายไปเลยครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ยังมีนักโทษอยู่ในกรง อีกคนหนึ่งนะครับ นี่คือศพของกลุ่มโจรครับที่มาชิงตัวนักโทษ ส่วนนี้คือน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ เจ้าหน้าที่ที่คุมตัวนะครับ คุมตัวนักโทษ และโดนดักชิงตัวระหว่างทาง โจรคนจะซุ่มอยู่ในป่าแถวนี้นะครับ ผมขี่ม้ามาเจอพอดี แต่เสียดายไม่ช่วยตำรวจไม่ทัน โดนโจรรุมยิงตายไปเลยครับ นี่ครับตำรวจ โอ้โห ไม่น่าตายเลยนะ ผมช่วยช้าไปหน่อยนะ ผมกำลังเห็นโจรน่ะกำลังยิงตำรวจอยู่เลยเสียดายมากเลยมาช่วยไม่ทัน โอ้ตายสองนายอะ โจรมากัน4คนครับ มีโจรทั้งหมด4คน ซุ่มโจมตีระหว่างทางครับ เปิดก่อนเลยตำรวจไม่ทันได้ตั้งหลักเลยยังอยู่บนรถมาอยู่เลยครับ โอเค เฮ้ย โจร เหลือคนนึงครับ โอเค เดี๋ยวเราจะจัดการเจ้าหมอนี่ เราจะไม่จัดการธรรมดา โอเค เราจะจัดการมัน วิธีของเรานะ โอ้ย ตามไม่ทันเลย เดี๋ยว มาขี่ม้าตามเลย จะหนีไปไหนพ้น ขี่ม้าตามเนี่ยฮะ วิ่งเร็วแค่ไหนก็วิ่งไม่เร็วกว่าม้าหรอก ผมโจรนี่วิ่งเร็วมาก ปกติผมจะตามทันนะ หมอนี่ผมตามไม่ทันโหเร็วมากอะ เร็วเหรอ เร็วเหรอ ฮะ ฮะ เองนัดกับพวกพ้องมาใช่ไหม ฆ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเหรอ เป็นโจรแล้วยังจะทำผิดซ้ำซากไม่สำนึก เฮ้ยเขาจะเอาไปแขวนคอที่เมืองวันเลนไทน์นะ ไม่มีอะไรให้ปล้นครับโจรคนนี้ อยู่ในคุกครับ กำลังถูกตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจส่งตัวอยู่ ไม่มีอะไรปล้น โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูนะเราจะมาจัดการกับโจรคนนี้ยังไง เดี๋ยวผมขอใช้เวลาคิดสักครู่นะครับ ทำยังไงกับมันดี เอาไปถ่วงน้ำไปดีไหมครับ เฮ้ยนี่ไงถ่วงน้ำเลย นี่โจรคนที่หนึ่งนะครับ นี่คนที่สอง คนที่สามอยู่นี่นะโจร อ๋อโจรสามคนนะเจ้าหน้าที่สอง ไม่ใช่สี่โจรสาม เจ้าหน้าที่ตำรวจสองนาย โอเคเฮ้ยเดี๋ยวมีคนเห็นเดี๋ยวมีคนเห็น เดี๋ยวเขาคิดว่าเราเป็นคนร้าย ไม่ได้ อย่าเขาเห็น เราไปแจ้งตำรวจ เขาไม่รู้หรอกว่าเราจับโจรมาคนเขาเห็นเราแบกคนไปไหนมาไหนหรือฆ่าคนตายหรือแบกศพมันก็ คิดว่าเราเป็นโจรแหละแจ้งตำรวจหมด เกมนี้มัน คือถ้าเราทำดีก็ได้ความดีนะทำชั่วได้ความชั่ว แต่ เราไม่ได้ฆ่าคนดีถ้าเราฆ่าคนดีอะเราจะกลายเป็นคนชั่ว แต่นี่เราฆ่าโจรนะครับ เป็นไปเลยว่าเฮ้ยปืนเฮ้ยไม่ใช่ปลา ปลา เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นปลาตัวใหญ่มากเอาไปขายได้นะเนี่ย โอเคนั่นแหละปลา ผมมองไม่เห็นเลย เฮ้ยยิงโดนเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวจัดการโจรชั่วนี่ก่อน เฮ้ยมันยังเงยหน้าพ้นน้ำอยู่นะ <laughs> โอเคผมจะค่อยๆเคลียร์ลงไป <laughs> เคลียร์ลงไป นี่มันคือบ่อจระเข้นะครับ รับรองตายแล้วเป็นอาหารจระเข้ เป็นโจรไม่มีประโยชน์ อย่างน้อยๆก็ยังมีประโยชน์ต่อสัตว์โลก ไปเป็นอาหารจระเข้ โอเคตายแล้ว มันตายแล้วครับ ตาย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  โจรชั่วผมเกลียดมากเลยโจรที่ฆ่าตำรวจ โอเค ฆ่าคนชั่วแล้วสบายใจครับ เฮ้ยมีคนพายเรือมาจ้ำอ้าวเลย เดี๋ยวนะเขาสงสัยเราหรือเปล่าอะ เกมนี้ผมจะเล่นเป็นคนดีนะผมไม่อยากเป็นคนชั่ว นี่พายไปไหนนะ หรือว่ากลัวผีหลอกโหตัวผมสกปรกมากม้าก็สกปรก ผมต้องไปอาบน้ำให้ตัวเองหน่อยนะแล้วต้องขัดม้าสักหน่อย เอาม้าไปอาบน้ำสวยๆเดี๋ยว ตอนนี้เราจะ มา เอามีใครมาเก็บศพแล้ว มีตำรวจมาเก็บศพหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะมาต่อยกับจระเข้ให้ดูนะครับ วันนี้จะมาซัดกับจระเข้ให้ทุกคนดู ระหว่างคนกับจระเข้ใครจะชนะ ต่อยมือเปล่าเลยครับไม่ใช่อาวุธ <laughs> คนจริงต้องต่อยกับไอ้เข้ อาเธอร์มอร์แกนเรา ใจถึงอยู่แล้ว แต่ใช้แค่ใจอย่างเดียวไม่ได้ครับ ใช้แค่ฝีมืออย่างเดียวก็ไม่ได้กำลังเป็นรองจระเข้ ต้องดูนะเราจะสู้ได้หรือเปล่า โอเคแถวนี้น่าจะมีจระเข้อยู่แหละ เดี๋ยวผมหากันนะ เจอยังโหเจอแล้วครับเจอจระเข้ตัวนึง โอเคเอาหมาเรามันกลัวครับ มันเป็นสัตว์กินเนื้อจระเข้มันกลัว โอเค โอเคครับ เราไม่เปิดก่อนนะถือว่ายุติธรรม เพราะจะเตะมาข้างหลังก่อนครับ โอเค เริ่มได้ครับโอเคตอนจะชนะเอ้ยได้อุ้ยอุ้ย กระทืบอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห โอเคจระเข้ชนะ จระเข้ได้เป็น1คะแนนเดี๋ยวขอแก้ตัวอีกสักทีหนึ่งนะครับ ข้องใจอะมันข้องใจ มันกระทืบตั้งหลายทีนะ แต่จระเข้มันอึดกว่าเรามากครับ โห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 ขนมาด้วยความเดือดอะ ต่อยแพ้จระเข้ มันอยู่ไหนพวกจระเข้ เจอลูกจระเข้เตะสักตัวสองตัวเตะเล่น แต่ไข่จระเข้แพงมากนะเกมเนี้ย เป็นไข่ที่แพงมากเฮ้ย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  โอ้ย เนี่ยครับมันจะมองไม่เห็นเดี๋ยวกัน ตัวใหญ่ไหมเนี่ย เฮ้ยตัวนี้ไม่ใหญ่มากตัวนี้ไม่ใหญ่มาก โอเคโอเคโอเค รอบนี้ผมจะขอใช้มีดนะ แล้วขอเปิดก่อนเลยจากด้านหลัง โอเค แต่ว่าผมโกงก็ได้นะแต่มันไม่ไหวจริงอุ้ยเอาแทงแทงแทงอุ้ย โอเคครับ สรุปคือ จระเข้ชนะคนนะครับ โอเคยอมแพ้ครับในการต่อยจระเข้ด้วยมือเปล่ายอมแพ้ แต่เราจะไม่จบง่ายๆก่อนจากไปครับเดี๋ยวจะมาทำอะไรครับสักอย่างนึงครับ โอเคก่อนจะจากไปฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ อยากให้ผมทำอะไรในเกม Red Dead Redemption ผมจะทำให้ดูนะ จริงๆมันเอาคนไปแขวนคอกับสะพานก็ได้นะแต่ผมไม่อยากทำเลย ผมไม่อยากเป็นคนชั่วเฮ้ยเดี๋ยว โอเค โอ้ยคนแพ้แต่คนไม่จบเว้ย ต้องอย่างนี้ ปัดโอ้ยเอ้ยตายเป็นยังไงล่ะ สบายใจแล้วโอเคครับสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมเย้ๆ